วันนี้หลายคนเปิดหน้าข่าวเนี่ยก็จะเห็นแต่ข่าวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อบ้างของแพงนะคะคำถามก็คือกำลังส่งสัญญาณถึงบ้านเราถึงเศรษฐกิจเราและเศรษฐกิจโลกว่าไม่ค่อยดีจริงหรือเปล่านะคะถ้าคำตอบสั้นๆก็คงตอบว่าจริงค่ะแต่ถ้าคำตอบที่ยาวกว่านั้นก็คือนี่ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแบบถาวรนะคะนอกเหนือจากเรื่องของการลงทุนที่เป็นวัฏจักรแล้วเศรษฐกิจก็เป็นวัฏจักรด้วยเหมือนกันนะคะเราจะเอาตัวรอดในช่วงภาวะเศรษฐกิจชะลอแบบนี้ได้อย่างไรเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะชะลอไปอีกนานแค่ไหนนะคะวันนี้ก็เลยมี5สูตรสำคัญนะคะที่เอาไปใช้ได้ทันทีเลยจับมือทำให้ลงทุนเป็น NEW GEN INVESTOR NEW GEN INVESTOR วันนี้อยากชวนมาดูข่าวเศรษฐกิจแบบ 101 กันนะคะคือไม่ได้มาเล่าข่าวนะคะแต่ว่าจะมาพาให้เห็นวัฏจักรเศรษฐกิจของบ้านเราแล้วก็ของโลกนะคะวันนี้หลายคนเปิดหน้าข่าวเนี่ยก็จะเห็นแต่ข่าวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อบ้างของแพงนะคะรวมถึงเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศเรื่องสงครามเอ่ยเรื่องภาษีเอ่ยนะคะเรื่องหนี้เอ่ยแล้วก็เรื่องความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกคำถามก็คือกำลังส่งสัญญาณถึงบ้านเราถึงเศรษฐกิจเราและเศรษฐกิจโลกว่าไม่ค่อยดีจริงหรือเปล่านะคะถ้าคำตอบสั้นๆก็คงตอบว่าจริงค่ะแต่ถ้าคำตอบที่ยาวกว่านั้นก็คือนี่ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแบบถาวรนะคะอย่าลืมค่ะว่าจริงๆแล้วนอกเหนือจากเรื่องของการลงทุนที่เป็นวัฏจักรแล้วเศรษฐกิจก็เป็นวัฏจักรด้วยเหมือนกันนะคะสมมตินะคะนิวเจนลองจินตนาการดูละกันนะว่าถ้าเราอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งหรือว่าโลกใบนี้เนี่ยนะคะวัฏจักรของเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้เป็นเส้นตรงนะคะแต่มันคล้ายๆกับภูเขา1ลูกค่ะในแต่ละช่วงจังหวะเวลาก็เหมือนกับเราค่อยๆกำลังปีนขึ้นเขาเราอยู่บนยอดเขาเรากำลังลงจากเขาแล้วก็อยู่ที่ปลายเขานะคะแต่แต่ละรอบนั้นจะหมายถึงวัฏจักรเศรษฐกิจแบบไหนเดี๋ยววันนี้มาลองทำความเข้าใจกันดีกว่านะคะ วัฏจักรเศรษฐกิจนะคะถ้าพูดง่ายๆเนี่ยมันน่าจะมีสัก4ช่วงใหญ่ๆด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะไล่ตั้งแต่ตอนเราอยู่ปลายเขานะคะแล้วก็ปีนขึ้นเขาไปอยู่ยอดเขาแล้วก็เดินลงมานะคะถ้าเราวัดจากช่วงแรกก่อนก็คือตอนที่เราค่อยๆปีนขึ้นเขานะคะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมักจะเรียกว่าเป็น expansion หรือว่าเป็นระยะรุ่งเรืองค่ะเศรษฐกิจนั้นกำลังเติบโตนะคะใครที่ทำงานก็จะเห็นเลยว่าเงินเนี่ยเข้ากระเป๋าเยอะเลยนะคะใครเป็นฟรีแลนซ์ก็จะมีงานเยอะใครทำงานประจำก็รู้สึกว่าโหงานเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะได้โบนัสดีเงินเดือนก็ขึ้นง่ายนะคะหรือว่ามีงานเสริมต่างๆมากมายเกิดขึ้นใครทำธุรกิจก็จะเห็นสภาพคล่องนะคะลูกค้าก็ยินดีที่จะจ่ายขึ้นราคาสินค้าก็ได้นะคะหรือว่าเห็นการเปิดกิจการใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆผู้คนมีความมั่นใจมากขึ้นดังนั้นพอมีเงินในกระเป๋ามากขึ้นก็จับจ่ายใช้สอยมากขึ้นก็ยิ่งทำให้เศรษฐกิจหมุนไปเรื่อยๆซึ่งช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีของเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นค่ะพอเราเห็นการขยับขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะปาร์ตี้ ที่กำลังเริ่มต้นเนี่ยนะคะก็ค่อยๆขยับขึ้นไปจนถึงจุดพีคจุดพีคนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นระยะสูงสุดของเศรษฐกิจค่ะพอมีการจับจ่ายใช้สอยจำนวนมากมีการลงทุนนะคะเงินเนี่ยคล่องมือแล้วก็ทำให้เงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเยอะๆส่วนหนึ่งที่จะตามมาก็อาจจะเกิดการเก็งกำไรขึ้นนะคะไม่ว่าจะในตลาดอสังหาริมทรัพย์เหมือนที่เราเคยเห็นบางก็เป็นในตลาดหุ้นนะคะหรือว่าการลงทุนที่เกินจำเป็นสิ่งเหล่านั้นนะคะก็ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อค่ะฟองสบู่ก็จะค่อยๆเริ่มก่อตัวนะคะแต่ตอนที่เรากำลังอยู่ในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงจุดพีคเนี่ยเราจะยังไม่ได้รู้สึกหรอกค่ะว่ามันกำลังมีความเสี่ยงเพราะว่าเรากำลังสนุกสุดๆเลยนะคะถ้าเทียบกับภูเขาเนี่ยก็เหมือนกับเรากำลังปีนขึ้นไปอยู่บนยอดเขาแล้วค่ะเรามีความสุขมากๆพอถึงจุดพีคแล้วเนี่ยนะคะก็เกิดเงินเฟ้อที่สูงธนาคารกลางเองเขาก็ต้องรีบแตะเบรกค่ะเพราะว่าถ้าเงินเฟ้อสูงเกินไปจนกลายเป็นฟองสบู่ที่แตกนะคะถ้าเป็นแบบนั้นเศรษฐกิจจะมีความท้าทายแล้วก็เกิดวิกฤตอย่างมากดังนั้นเขาก็เลยจะค่อยๆเจาะฟองสบู่นะคะหรือว่าทำให้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยลดลงมาด้วยการเพิ่มดอกเบี้ยนโยบายนะคะเช่นเดียวกันนะคะภาครัฐเองเนี่ยมาตรการที่เขาเคยใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ต้องเบรกเอาไว้นะคะแล้วก็ต้องพยายามดึงเงินออกจากระบบหรือว่าไม่เพิ่มเงินเข้าไปในระบบมากนักนะคะเพื่อไม่ให้เกิดเงินเฟ้อถมเข้าไปอีกซึ่งพอถึงจังหวะนั้นค่ะเราก็จะเริ่มเห็นปาร์ตี้ที่กำลังจะเลิกราเราก็ถึงเวลาที่จะต้องปีนลงจากเขาและพอมาถึงช่วงที่3นะคะแต่ละรอบของการเดินลงเขานะคะหรือว่าการหมดปาร์ตี้เนี่ยนะคะอาจจะแตกต่างกันไปโดยปกติแล้วก็จะเป็นภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอหรือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า contraction นะคะก็คือมีการยุบตัวลงมาแต่ก็ยังไม่แย่ค่ะแต่อย่างไรก็ตามบางจังหวะถ้าปาร์ตี้สนุกสุดเหวี่ยงเกินไปนะคะเราปีนขึ้นเขาสูงเกินไปนะคะแล้วเราเนี่ยประมาทแล้วก็เกิดความเสี่ยงขึ้นมันอาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่าเศรษฐกิจถดถอยหรือว่า recession ก็ได้ด้วยเหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับว่าการชะลอนั้นจะเป็นการชะลอปกติหรือว่าเป็นการชะลอที่มากกว่าปกตินั่นเองซึ่งในช่วงจังหวะขาลงที่เป็นระยะชะลอหรือว่า contraction เนี่ยโดยปกติแล้วเราก็เริ่มจะเห็นนะคะว่าเศรษฐกิจนั้นมีเม็ดเงินที่ค่อนข้างฝืดเคืองไม่ค่อยหมุนเวียนเท่าไหร่และนั่นก็จะทำให้เราเข้าไปสู่ภาวะสุดท้ายของวัฏจักรเศรษฐกิจค่ะที่เรียกว่าเป็นระยะต่ำที่สุดหรือว่า bottom นั่นเองนะคะถ้าพูดถึงการปีนเขาก็เหมือนตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่ปลายเขาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจซบเซาที่สุดใน1วัฏจักรเลยนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะว่าถ้าเศรษฐกิจซบเซาแบบนี้ คนใหม่ใช้จ่ายหรือว่ามีภาระหนี้สินหรือไม่ก็ไม่มั่นใจที่จะลงทุนและแน่นอนนะคะว่าพระเอกต่างๆที่เคยขับเคลื่อนเศรษฐกิจตอนนี้เครื่องยนต์ก็อาจจะไม่ทำงานสิ่งสำคัญก็คือคนที่จะเข้ามาบูสต์เศรษฐกิจในช่วงระยะที่เป็นระยะต่ำที่สุดหรือว่าบอททอมนี้ก็คือหน่วยงานของรัฐบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลที่ออกนโยบายการคลังมากระตุ้นเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจมันกลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่ก็เป็นธนาคารกลางนะคะธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติชาติต่างๆเนี่ยเขาก็จะลดดอกเบี้ยนโยบายค่ะเพื่อผลักให้คนรู้สึกว่าโอเคเราอยากใช้เงินมากขึ้นเรากล้าลงทุนมากขึ้นเราอยากจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นเป็นต้นนะคะซึ่งระยะนี้ก็จะเป็นการผลักให้คนนั้นกลับมาปีนเขาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองซึ่งมักเป็นแบบนี้เสมอค่ะในอดีตเนี่ยอาจจะกินเวลาสักประมาณ10 ถึง 12 ปีนะคะในรอบวัฏจักร1รอบแต่ว่าในปัจจุบันก็แล้วแต่จังหวะเวลาค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจแต่ละประเทศนั้นมีการเชื่อมต่อกันอย่างมหาศาลนะคะแล้วก็มีหลายปัจจัยที่กลับมาส่งผลต่อเศรษฐกิจไม่ใช่แค่ภาพของแมกโครหรือว่าภาพใหญ่เพียงอย่างเดียวมีการเปลี่ยนแปลงในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีหรือไม่ก็ความไม่สงบต่างๆทำให้รอบของวัฏจักรเศรษฐกิจนั้นอาจจะสั้นลงมาได้บ้างฟังมาถึงตรงนี้นะคะหลายคนก็ย้อนกลับมามองนะคะว่าเอ๊ะแล้วตอนนี้ล่ะประเทศไทยเป็นอย่างไรนะคะถ้าถามความรู้สึกนิวเจนละกันเราคิดว่าเป็นยังไงเราคิดว่าเอ๊ะเรากำลังอยู่ระยะที่เติบโตหรือเปล่าอยู่จุดพีคหรือเปล่าหรือว่ากำลังชะลอตัวหรือว่าจุดต่ำสุดแล้วเชื่อเหลือเกินนะคะว่า2ภาคแรกของวัฏจักรเศรษฐกิจเนี่ยไม่น่าจะมีใครพูดถึงนะคะแต่หลายคนอยากรู้ว่าตกลงเราแค่ชะลอตัวเรากำลังถดถอยหรือเราอยู่จุดต่ำสุดแล้วนะคะต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าพูดในเชิงเศรษฐศาสตร์นะคะโดยปกติแล้วเนี่ยในความเป็นจริงเราอาจจะยังไม่ได้ทราบขนาดนั้นว่าวันเนี้ยเราอยู่ณจุดไหนแต่เราจะทราบเมื่อเวลามันผ่านไปแล้วนะคะอย่างไรก็ตามถ้าเราไปดูตัวเลขเศรษฐกิจนะคะบางทีก็อาจจะสะท้อนภาพบางอย่างให้เราได้เห็นค่ะเช่นสมมติถ้ามองในภาพใหญ่เราอาจจะมองว่าเศรษฐกิจแค่ชะลอตัวเป็น contraction เป็นการลงมาจากภูเขาลูกนั้นนะคะแต่คำถามคือแล้วมันลงมาลึกแค่ไหนก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับว่าการเติบโตหรือว่า GDP นับจากนี้จะเป็นอย่างไรทำไมถึงบอกว่าแค่ชะลอตัวก็เพราะว่า GDP ของบ้านเรายังเป็นบวกอยู่นะคะเพียงแต่ว่าเป็นบวกในอัตราที่ลดลงเราเคยบอกว่าเศรษฐกิจไทยโตปีละ 3% หรืออดีต 4 5 6 7% ด้วยซ้ำวันนี้นะคะหลายคนพูดตรงกันว่าปีนี้ 2% ก็เก่งแล้วนะคะไม่นับว่าการเติบโตในอนาคตอาจจะค่อยๆชะลอลงไปอีกด้วยดังนั้นวันนี้ยังแค่ชะลอตัวค่ะแต่ว่าถ้าเราเอาพระเอกบางตัวออกไปเช่นภาคการท่องเที่ยวทราบหรือเปล่าว่าจริงๆเศรษฐกิจไทยนะคะถ้าเรานับเฉพาะภาคอุตสาหกรรมกับการบริโภคเท่ากับประเทศไทยมีเศรษฐกิจที่ถดถอยมันแล้วตั้งแต่ปี 2022 นี่คือข้อมูลจากทาง KKP ที่เขาทำบทวิเคราะห์ออกมาค่ะ แต่อย่างไรก็ตามฟังถึงตรงนี้อย่าเพิ่งห่อเหี่ยว อย่าเพิ่งหมดความหวัง อย่าเพิ่งรู้สึกท้อนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเราคุยกันแล้วว่านี่คือวัฏจักรเศรษฐกิจค่ะ มีขึ้น มีพีค มีลง มีต่ำสุด แล้วก็ขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ ดังนั้นวันนี้ถ้าเราอยู่ในภาวะชะลอตัวกำลังเดินลงจากเขา เราอาจจะไม่รู้หรอกค่ะว่าเราอยู่จุดต่ำสุดแล้วหรือยัง แต่เชื่อว่าท้ายที่สุดนะคะ ทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นขาขึ้นได้ตามวัฏจักร แต่อาจต้องใช้เวลาค่ะทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วมันมีข้อดีอะไรบ้างไหมนะ ที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้นะคะ ถึงเอามาเล่าให้กับ New Gen ฟังนะคะคำตอบคือมีข้อดีอยู่บ้างนะคะ ข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจจาก Morning Star นะคะเขาเขียนพาดหัวแบบนี้เลยนะคะ The economy is cooling and that's good news ค่ะ เศรษฐกิจชะลอตัวลงเนี่ยแหละมันคือข่าวดีนะคะ เอ๊ะ ทำไมเขาบอกแบบนั้น เขามีเหตุผลประมาณสัก 3 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกคือ เพราะว่าพอเศรษฐกิจเริ่มคูลดาวน์นะคะ เริ่ม cooling เริ่มเย็นลง เริ่มชะลอลงเนี่ย แปลว่าตอนนี้เงินเฟ้อมันเริ่มที่จะหมดความร้อนแรงลงแล้วนะคะ พอเงินเฟ้อเริ่มแผ่วก็แปลว่าข้าวของที่เคยแพงๆก็จะไม่ได้แพงมากนัก และนั่นก็จะทำให้ค่าครองชีพของเราที่เคยพุ่งสูงๆเนี่ยอาจจะนิ่งขึ้นได้นะคะข้อที่ 2 ที่เป็นข้อดีในช่วงเศรษฐกิจขาลงก็คือเราสามารถช้อนซื้อของดีราคาถูกได้ค่ะ นักลงทุนระยะยาวเนี่ยนะคะ เชื่อหรือเปล่าว่าหลายต่อหลายคนนะคะ เขาหาโอกาสจากวิกฤต เขาหาหุ้นดีๆ ราคาถูกจากวิกฤต หรือว่าตอนที่เศรษฐกิจชะลอตัว ตอนที่ภาวะการลงทุนดูอึดอัดอึดอัดแบบนี้ นั่นแหละสร้างเศรษฐีมาหลายคนแล้วนะคะ เพราะนั่นเป็นช่วงจังหวะ super sale ค่ะ เหมือนกับตลาดหุ้นที่เวลาร่วงลงหนักๆ ซึมยาวๆเนี่ยนะคะ บรรยากาศการลงทุนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีใครอยากจะลงทุน ไม่คึกคัก ไม่อยากเก็บ เพราะซื้อไปก็ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า แต่ช่วงนั้นนะคะ ถ้าใครเนี่ยมีเวลาหาของดีๆนะคะ ก็จะได้ของที่ดีราคาถูกด้วยนั่นเองค่ะและข้อดีที่ 3 นะคะของภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถกลับมาจัดระเบียบการเงินใหม่ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเศรษฐกิจดีนะคะ ไม่ว่าคนที่ทำงานประจำคนที่เป็นฟรีแลนซ์หรือว่าคนที่ทำธุรกิจเนี่ยก็จะเดินหน้าทำงานมุ่งมั่นกับการทำงานนะคะ แล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำงานเพียงอย่างเดียวเพราะว่างานมันเยอะใช่ไหมคะก็เลยไม่มีเวลาเข้าไปจัดระเบียบหลังบ้านสักเท่าไหร่ พอเศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ งานในมือไม่ล้นเหมือนเดิมนะคะ อาจจะพอมีรูมมีเวลาไว้หายใจบ้าง แน่นอนส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะสามารถจัดระบบระเบียบหลังบ้านให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าเอ๊ะและ New Gen อย่างเราเนาะคนหลายคนเนี่ยนะคะพี่เฟิร์นไปเจอมาบางคนยังเรียนมัธยมอยู่เลยนะคะ บางคนยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยนะคะ หรือบางคนทำงานแล้วเนี่ยนะคะ เราจะเอาตัวรอดในช่วงภาวะเศรษฐกิจชะลอแบบนี้ได้อย่างไร เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะชะลอไปอีกนานแค่ไหนนะคะ วันนี้ก็เลยมี 5 สูตรสำคัญนะคะ ที่เอาไปใช้ได้ทันทีเลยนะคะ สูตรแรกเรียกว่าเป็นสูตรเสริมเกราะป้องกัน สำหรับคนที่อยากจะรอดก็คือต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินค่ะเงินสำรองฉุกเฉินเราพูดหลายรอบแล้วย้ำอีกทีหนึ่งนะคะคือ เงินที่เราเก็บเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินซึ่งปกติควรจะมี 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนเราจะไม่มีทางรู้เลยนะคะว่าเราต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินเท่าไหร่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราใช้เดือนละเท่าไหร่ดังนั้นวันนี้สิ่งที่ต้องทำนะคะคือไปจดบันทึกรับจ่ายก่อนให้รู้ว่าตกลงค่าใช้จ่ายประจำค่าใช้จ่ายจำเป็นของเราคือเดือนละเท่าไหร่กันแน่นะคะหลังจากนั้นเอาไปคูณ3สำหรับใครที่มีความมั่นคงทางการงานหรือว่ามั่นคงทางการเงินอยู่แล้วนะคะหรือถ้าใครไม่มั่นใจก็คูณ6ถ้าเป็นฟรีแลนซ์นะคะเราก็อาจจะมีความไม่แน่นอนทางการงานสูงหน่อยเนี่ยอาจจะคูณ12ก็ได้นั่นคือเงินก้อนที่เราต้องเก็บไว้ค่ะสูตรที่2นะคะก็คือสแกนงบเพื่อหาไขมันส่วนเกินเหมือนร่างกายคนเราอะค่ะเราก็ต้องตรวจสุขภาพทุกๆปีถูกไหมคะเพื่อเช็คว่าตกลงไขมันเราเยอะไปไหมเลือดเรายังดีอยู่หรือเปล่าคอเลสเตอรอลเป็นยังไงน้ำตาลเป็นยังไงนะคะเพื่อให้เรารู้ว่าเราควรจะจัดการในการที่จะบริหารจัดการร่างกายอย่างไรควบคุมอาหารแค่ไหนออกกำลังกายมากขึ้นไหมพักผ่อนให้ดีเพียงพอได้หรือเปล่านะคะสิ่งเหล่านี้คือการตรวจสุขภาพกายแต่สุขภาพเงินเนี่ยไม่ค่อยมีใครตรวจนะคะดังนั้นเราต้องตรวจเองค่ะวิธีการง่ายสุดนะคะก็คือเราต้องแยกให้ออกค่ะว่าตกลงของที่เราใช้เงินจ่ายไปทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเป็นของจำเป็นหรือแค่อยากได้ของจำเป็นก็คือ need นะคะคือถ้าไม่มีสิ่งนี้ใช้ชีวิตต่อไม่ได้แต่ want หรือว่าของที่เราอยากได้ก็คือเราอยากมีมันอะแต่ไม่มีเราก็พอใช้ชีวิตต่อได้นะดังนั้นถ้าเราแยกออกนะคะเราก็จะจัดการไขมันส่วนเกินก็คือเจ้า want หรือความอยากได้ออกไปจากชีวิตเราได้นะคะก็จะมีความอุ่นใจมากขึ้นนั่นเองนะคะหรือใครนะคะชอบเล่นเกมนะคะลองทำ challenge กับตัวเองก็ได้นะคะเรียกว่าเป็น no spend challenge นะคะหรือว่ากฎการไม่ใช้เงินหรือว่าไม่จ่ายเงินกับสิ่งที่ไม่จำเป็น30 วันหรือ 1 เดือนนะคะจริงๆแล้วเฟิร์นเองเคยใช้กฎนี้ลองดูนะคะเมื่อต้นปีที่แล้วนะคะเชื่อไหมว่ามันได้ผลดีมากเพราะเราจะฮึบเอาไว้ค่ะอย่างเช่นเราอยากจะช้อปปิ้งใช่ไหมคะแล้วก็ฮึบเอาไว้เพราะว่าเดือนนี้เราตั้งใจไม่ช็อปนะคะเราอยากจะไปเที่ยวฮึบเอาไว้เพราะว่าตั้งใจจะไม่ใช้จ่ายนะคะแต่ของที่จำเป็นก็ใช้นะคะแต่อันไหนที่มันไม่ได้เป็นความจำเป็นในชีวิตเลยเนี่ยตัดออกไปก่อนเลื่อนออกไปก่อนพักออกไปก่อนถ้าเราทำได้ตลอด30วันเต็มนะคะข้อดีก็คือมันจะปรับนิสัยเราไปโดยอัตโนมัติค่ะเชื่อไหมว่าเดือนต่อไปก็กลัวเหมือนกันนะว่าเอ๊ะเราจะกลายเป็นคนที่เหมือนเก็บกดจากเดือนนี้ที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ไปซื้อเยอะๆในเดือนต่อไปหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่เลยค่ะกลายเป็นว่าสัดส่วนของการซื้อของของเฟิร์นเองเนี่ยลดลงไปเกินครึ่งเลยนะคะเพราะเรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอารมณ์เนี่ยมันอยู่เหนือเหตุผลเสมอเวลาใช้จ่ายเช่น6เดือน6 7เดือน7 8เดือน8เดี๋ยวเราก็ต้องใช้อีกแล้วทั้งที่ไม่ต้องใช้ก็ได้ไม่ต้องไปเข้าแอปก็ได้ไม่ต้องไปช้อปปิ้งก็ได้เพราะถ้าเราไม่เข้าไม่ใช้ไม่ช็อปนะคะเราก็จะมีเงินเก็บมากขึ้น แล้วอย่าลืมนะคะว่าเงินที่เราเก็บได้มากขึ้นเท่ากับเงินที่เราหาได้มากขึ้นค่ะเก็บได้100ก็เหมือนเราหาเงินก้อนใหม่101มาเติมแต่ไม่ต้องออกแรงเลยนะคะแค่เราเก็บมากขึ้นมันก็ทำให้เรามีเงินในกระเป๋ามากขึ้นแล้วลองใช้ challenge นี้ดูนะคะ No Spend Challenge ส่วนที่3ก็คืออย่าสร้างหนี้เสียเพิ่มนะคะปกติแล้วเนี่ยเรามีหนี้นะคะไม่ควรเกินประมาณสัก 40% ของรายได้เช่นสมมตินะคะว่าเราหารายได้ได้100เนี่ยควรจะมีเงินเก็บไว้ใช้จ่ายหรือว่าเก็บไว้เพื่ออนาคตเนี่ยนะคะสักประมาณ 60% นะคะแล้วก็ 40% ถ้าใครมีหนี้ค่อยเอาก้อนนี้ไปชำระหนี้แต่ถ้ามันเริ่มจะเกินนะคะเราลองกลับมาใช้กฎบางอย่างนะคะเพื่อทำให้เราเนี่ยจัดการกับหนี้ก้อนเดิมก่อนและไม่ไปก่อหนี้ก้อนใหม่กฎนั้นก็คือกฎที่เรียกว่าหยุดคิด 24 ชั่วโมงค่ะปกติแล้วเวลาเราอยากซื้ออะไรเราจะจ่ายเงินซื้อเลยนะคะยิ่งถ้าเป็นงานเซลล์หรือว่างานลดราคาหรือว่าเป็นเทศกาลช้อปปิ้งเนี่ยเราจะคิดน้อยกว่าปกติค่ะกฎนี้ง่ายมากค่ะคือคิดให้มากกว่าปกตินะคะให้เวลาตัวเองสัก 24 ชั่วโมงนะคะถ้าใครช็อปออนไลน์ใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยกลับมาดูใหม่แต่ถ้าอยากให้ได้ผลนะคะก็อาจจะเก็บเอาไว้สัก 1 อาทิตย์ก็ได้ซึ่งถ้าทำแบบนี้เชื่อไหมว่าบางทีเราลืมไปแล้วด้วยว่าเราใส่อะไรไว้ในตะกร้ากลับมาดูอีกทีถ้าเราไม่ได้ซื้อมันลบมันออกไปเลยนะคะเพราะนั่นแปลว่าเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีมันจริงๆนะคะก็จะทำให้เราไม่ต้องเสียหนี้หรือว่าไปจ่ายบัตรเครดิตกับสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือว่าไปผ่อนชำระกับของที่มันเกินสิ่งที่เราต้องการในชีวิตจริงๆนั่นเองค่ะ ส่วนกฎข้อที่4นะคะเชื่อไหมว่าการลงทุนที่ดีที่สุดไม่ใช่การลงทุนในสินทรัพย์ไหนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นอสังหาริมทรัพย์ทองคำคริปโตเคอเรนซีต่างๆแต่เป็นการลงทุนในตัวเองค่ะเชื่อไหมว่าการลงทุนในตัวเองให้ผลแบบที่เรียกว่าไม่สามารถหาผลตอบแทนจากที่ไหนได้ดังนั้นวันนี้นะคะถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นเก่งขึ้นและแน่นอนหารายได้ได้มากขึ้นในอนาคตกลับมาดูซิว่าเราลงทุนในตัวเองอย่างไรบ้างซึ่งทำได้หลายแบบนะคะบางคนทำงานที่ต้องใช้เทคโนโลยีก็อาจจะไปเสริมทักษะด้านดิจิทัลหรือบางคนนะคะก็ต้องสื่อสารกับผู้คนจำนวนมากอาจจะไปเรียนภาษาต่างประเทศเพิ่มขึ้นก็ได้ซึ่งมีหลายภาษาทีเดียวนะคะภาษาอังกฤษภาษาจีนหรือว่าภาษาญี่ปุ่นภาษาเยอรมนีก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะไปต่อยอดแบบไหนและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จำเป็นมากๆในยุคปัจจุบันก็คือ soft skill นะคะ soft skill เนี่ยมีหลายทักษะทีเดียวนะคะที่จำเป็นในการที่เราจะอยู่รอดได้ไม่ใช่เพราะว่าเราอยากจะเก่งขึ้นหรือว่ารวยขึ้นแต่อย่างใดนะคะแต่เพื่อให้เราเนี่ยสามารถประคองชีวิตท่ามกลางความไม่แน่นอนได้ค่ะอย่างเช่นทักษะการสื่อสารทักษะการจัดการเวลานะคะหรือแม้แต่เรื่องความคิดสร้างสรรค์แล้วก็การแก้ปัญหาที่ซับซ้อนเพราะสิ่งเหล่านี้ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยียังทำแทนเราไม่ได้ทั้งหมดนะคะและนั่นก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะต้องพัฒนา soft skill ของเราซึ่งในวันนี้นะคะเราสามารถหาเรียนสำหรับคอร์สต่างๆเหล่านี้ได้แบบฟรีๆเลยนะคะมีหลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นไทย MOOC Coursera edX นะคะหรือว่า YouTube Channel ที่เราดูกันอยู่เนี่ยนะคะก็เป็นการลงทุนในตัวเองแบบหนึ่งด้วยเหมือนกัน ซึ่งก็จะเน้นไปเรื่องของการเงินส่วนบุคคลนะคะ ส่วนทักษะที่ 5 ค่ะก็คือสูตรใจนิ่งๆ ยึดมั่นในแผนการลงทุนระยะยาวๆนะคะ คือโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราลงทุนเนี่ยนะคะ เราอาจจะหวังว่าเราจะต้องซื้อถูกที่สุด แล้วก็ขายแพงที่สุดเพื่อจะได้กินกำไรให้มากที่สุดนะคะ สูตรนี้อาจจะทำได้แต่เชื่อเถอะค่ะว่าไม่มีใครทำได้ตลอดนะคะ เนื่องจากว่าตลาดเหวี่ยงแรงนะคะ ในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยไม่มีใครสามารถจับจังหวะได้แบบนั้น 100% นะคะ อาจจะมีได้บ้าง แต่ก็แน่นอนมันก็มีเสียบ้าง ถ้าเราอยากจะนิ่งหน่อยแล้วก็อยู่กับความผันผวนให้ได้นะคะ เราก็อาจจะเลือกวิธีการลงทุนแบบ DCA Dollar Cost Averaging ถัวเฉลี่ยลงทุนทุกเดือนให้เป็นวินัยก็ได้ เชื่อหรือเปล่าว่าตั้งแต่วันแรกนะคะที่เฟิร์นเริ่มลงทุนจนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่มีเดือนไหนเลยนะคะที่เฟิร์นไม่ DCA นะคะ เพราะว่าการ DCA เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีวินัยในการตัดลงทุนแบบอัตโนมัติ เราจะลงทุนแน่ๆทุกๆเดือนมากน้อยแล้วแต่แต่ละคนจะไหวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราก็จะไม่ได้ไปกังวลกับตลาดมากนักว่าเอ๊ะจะขึ้นจะลงจะเหวี่ยงจะวิกฤต หรือจะเป็นตลาดแบบไหนก็ตาม แต่เรายัง keep on track ของเราเพราะว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนั่นเองค่ะ สรุปนะคะวัฏจักรเศรษฐกิจไม่ว่าเราจะมองเป็นภูเขาหนึ่งลูก ไม่ว่าเราจะมองเป็นปาร์ตี้หนึ่งงานนะคะ หรือว่าจะมองเป็นแบบไหน สิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกอย่างมีขึ้นมีลงนะคะ ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจแต่เรื่องของตลาดเงินตลาดทุนด้วย ดังนั้นเราเองนะคะ อย่าไปเอาอารมณ์ อย่าไปเอาตัวเราเนี่ยเหวี่ยงไปกับทุกช่วงจังหวะแบบนั้นมันเหนื่อยนะคะ ทางที่ดีนะคะ เรากลับมาหาโฟกัสของตัวเองว่าเราต้องการลงทุนเพื่อเป้าหมายอะไร direction ที่เราจะไปเป็นแบบไหน แล้วเราก็ keep on track ไปเรื่อยๆ เราอยู่กับความผันผวนได้ โดยไม่ต้องดิ้นไปกับมันนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็จะสนุกกับการลงทุนจะเห็นโอกาสในภาวะที่คนอื่นมองว่าเป็นวิกฤต และที่สำคัญนะคะ มันอาจจะเป็นปลาตัวใหญ่ๆ ในวันที่ไม่มีใครลงมาตกปลาในมหาสมุทรด้วยซ้ำนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการเรียนรู้ที่ทำให้เราเห็นภาพใหญ่ภาพกว้าง แล้วก็ภาพได้ชัดมากขึ้น หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ New Gen ทุกคนนะคะ จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor